จริงๆกรรไกรโค้งเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเวลาจับเขาจับโค้งๆกลมๆนะครับ ก็เลยจะใช้เป็นฝั่งนี้โอ้ยคมอย่างนี้ได้นะครับ นะครับ ส่วนใหญ่ตัวกรรไกรซอยหรือกรรไกรสับแบบนี้ผมจะใช้เป็นที่ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ คือสวยมากๆ เราใช้เล็มแบบ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับกลับมาที่บ้าน Heropom ของเราเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้พิเศษนิดนึงนะครับ เป็นเทปพิเศษในการนำเสนอสินค้ามาใหม่ของเรานะครับ และแน่นอน หลายท่านนะครับ ก็สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับพวกกรรไกรที่เอาไว้ตัดขนน้องปอมนะครับ คือเห็นในหลายคลิปแล้วเนี่ยเห็นผมใช้กรรไกรเล็มขนหูขนเท้าเล็มขนที่ตัว ก็เลยสนใจอยากได้กรรไกรบ้างจริงๆวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ากรรไกรเนี่ยมีหลายยี่ห้อหลายแบบมากๆนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยก็มีแบบ ตั้งแต่ชิ้นละตั้งหลายพันบาทนะครับ ซึ่งก็ผมก็ใช้ผ่านมาหมดแล้ว แต่ทีเนี้ยเนี่ยวันนี้ที่จะมารีวิวให้ดูนะครับว่า เป็นตัวสินค้าที่มาใหม่เลยที่มีขายที่ Heropom เท่านั้นนะครับผมจะต้องบอกว่าขายที่ Heropom เท่านั้น แล้วก็เป็นตัวที่ใช้การกำลังดี ต้องบอกอย่างนี้ว่าสำหรับท่านใดที่ไม่ได้มีน้องปอมหลายตัวหรือน้องหมาหลายตัวในบ้าน ผมมองว่าเป็นเซตที่ราคาประมาณเท่านี้ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องซื้อเป็นเซตแบบว่าโอ้โหชิ้นละ 3-4 พันเหมือนเราขนาดนั้น วันนี้ก็เลยนำตัวนี้มานะครับ ซึ่งจะบอกว่าตัวนี้ผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับผม ก็มี2สี2แบบให้ดูนะครับผมนี่เป็นสีรุ้งๆม่วงๆแบบนี้นะครับ คือมันจะมีความ เก๋ความเท่มาก ตรงด้ามจับเนี่ย <coughs> เป็น ลายนะครับ ลายปั๊ม นี่สวยมากๆปกติเราจะเห็นกรรไกรที่เป็นแบบว่าเป็นลายปกติเป็นพื้นเรียบๆปกติใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบว่ามี ลายลวดลายที่สวยงามนะครับผม แล้วก็สวยมากๆนะครับ เท่ไม่เหมือนใคร จะบอกว่าเซตหนึ่งมี3ชิ้นราคา 1,990 บาทถูกมาก เพราะว่าอย่างกรรไกรชิ้นเดียวที่ผมใช้อยู่ก็ 3-4 พันแล้วนะครับ ชิ้นเดียวนะ แต่เนี้ยทั้งเซตเลยก็คือ 1,990 บาท แล้วตอนนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้นำเข้ามาเยอะ เห็นไหมครับนี่ความคมความเนียน เดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ จะได้เห็นว่า เขามีลวดลาย ตรงด้ามจับเนี่ยเห็นไหมครับมีลวดลายตรงด้ามจับทำให้เราไม่ลื่นมือนะครับนอกจากสวยงามแล้วเนี่ยเวลาเราจับเรา control กรรไกรเนี่ย จะไม่ลื่นมือด้วยนะครับผมเห็นไหมมันจะมีความแบบพอผิวสัมผัสของนิ้วเราไปโดนเนี่ยก็จะทำให้ไม่ลื่นแล้วก็เป็นความสวยงามที่แบบลงตัวมากๆดูแพงมากๆนะครับแต่ราคาเซตหนึ่งเพียง 1,990 บาทโอ้โหจะถูกอะไรขนาดนั้นเห็นไหมครับนี่มีหมุดที่จับแล้วมันถ้าเป็นสีม่วงแบบนี้ก็จะมีเพชร เห็นไหมครับมีเพชรให้ด้วยนะครับผมมีเพชรให้ด้วยสวยมากๆเนื้องานดีมากๆนะครับนี่มี2สีนะครับเป็นสีเงินแล้วก็สี ม่วงเป็นรุ้งๆม่วงๆแบบนี้นะครับนี่สวยมากๆจะบอกว่า อันนี้ถูกใจมากสวยจริงๆนะครับตอนนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับก็สามารถสั่งได้ที่ Line @Heropom นะครับ ตอนนี้เรานำเข้ามาไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเพียงแค่ 20 เซตเองนะตอนนี้ที่ถ่ายคลิปอยู่ก็ทยอยขายไปแล้วนะครับก็มีลูกค้าหลายท่านที่โอนเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับต้องรีบเลยนะครับสำหรับเซตกรรไกรเซตนี้นะครับ1เซตมี3ชิ้นนะครับเป็นกรรไกรตรงนะครับผม กรรไกรโค้งนะครับตัวนี้เป็นกรรไกรโค้งและกรรไกรสับกรรไกรซอยนั่นเองนะครับผมนี่ตัวนี้เห็นไหมครับนี่เป็น3แบบ3สไตล์3ชิ้นนะครับไว้ให้ท่านได้จับจองกันดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราก็จะทำการทดลองรีวิวตัดจริงให้ดูแล้วนะครับว่าตัวไหนใช้ยังไงอะไรแบบไหนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ Line @Heropom ได้เลยนะครับสำหรับเซตกรรไกรนี้ครับผม โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็จะมาทดลองใช้จริงนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับส่วนหวีตัวนี้นะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับผม อดใจรอนิดนึงหลายท่านสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องหวีนะครับเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับของใกล้เข้ามาแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองใช้เลยส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะใช้ตัวกรรไกรโค้งจริงๆกรรไกรโค้งเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเวลาจับเขาจับด้านนี้กันเนาะแต่ผม ชอบใช้ตัวกรรไกรโค้งจับด้านนี้โดยที่ เล็มขนที่หูเพราะเราอยากชอบเล็มให้มันดูโค้งๆกลมๆนะครับก็เลยจะใช้เป็นฝั่งนี้โอ้ยคมกริบต้องระวังมือนะครับผมว่ามันคมมากๆพวกกรรไกรพวกโอ้โหเห็นไหมโดนเล็บนิดนึง พวกกรรไกรพวกนี้ต้องบอกว่าถ้าใช้ไปแล้วคมมันทื่อนะครับเราสามารถลับคมได้นะครับไปให้ร้านที่เขารับคมกรรไกรนะครับผม ทำได้เลยนะครับผม นี่เห็นไหมเงาสะท้อนแฟบ ผมก็จะใช้ตัวกรรไกรโค้งตรงนี้นะครับก็จะเล็มตรงหูแบบนี้ได้นะครับส่วนที่เป็นกรรไกรซอยเนี่ยกรรไกรตรงเราก็สามารถเล็มตรงเท้าเล็มอะไรได้หมดเลย ส่วนที่เป็นตัวกรรไกรซอยแบบนี้เราก็จะมาเล็มที่ตัวนะครับผม เล็มที่เป็นชี้ๆอย่างนี้ได้นะครับ เนี่ยเล็มแบบนี้ได้ใช้เล็มเก็บทรงที่ตัวฟุบฟุบฟุบ สามารถเล็มเองที่บ้านได้นะครับผม เล็มที่เขาชี้ๆอย่างนี้เก็บเข้าทรงเข้ารูปได้นะครับส่วนใหญ่ตัวกรรไกรซอยหรือกรรไกรสับแบบนี้ผมจะใช้เป็น เล็มขนตัวให้ดูกลมๆโค้งๆคือเก็บเข้าทรงนะครับเห็นไหมก็จะมาประมาณนี้ เซตนี้ 1,990 เนี่ยผมมองว่าคุ้มมากเพราะว่า คุณได้ สินค้าถึง3ชิ้นนะครับผม ได้3ชิ้นเลยในเซตเดียวคือจะบอกว่าบางยี่ห้อนะครับผมก็ใช้ ซื้อชิ้นเดียวอ่ะทั้ง 3-4 พันก็มีนะครับแต่เรามองว่า มัน อย่างถ้าลูกค้ามีน้องหมาไม่เยอะก็คิดว่าเซตแบบนี้แล้วก็มีความสวยมีลูกเล่นในการแบบด้ามจับที่ไม่เหมือนใครด้วยนะครับคือสวยมากๆเราใช้เล็มแบบ คือเวลาใช้กรรไกรต้องบอกว่าเราขยับนิ้วหัวแม่มือนะครับ เราขยับแค่นิ้วหัวแม่มืออย่างเดียวแล้วเราก็เคลื่อนตัว เคลื่อนมือของเราไปเราก็ซอย เราใช้การซอยๆแบบนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเก็บทรงเฉยๆนะครับมาเฟียยืนหน่อยลูก มาเฟียยืนหน่อย <laughs> ก็ยืนเลยเราอ่ะ ส่วนใหญ่เวลาตัดผมก็จะตัดริมแค่แบบว่าที่ชี้ๆแค่นั้นเองนะครับ คือเราจะไม่ได้เล็มแบบสั้นมากเหมือนที่ร้านขนาดนั้น หรือถ้าใครอยากจะเอากลมหน่อยก็เล็มไปเรื่อยๆนะครับเล็มไปเรื่อยๆพอขนติดที่ตรงนี้เราก็ใช้มือเราดึงออกนะครับแค่นั้นเองแล้วขนเนี่ย คือจริงๆการตัดขนปอมเนี่ยมันไม่ได้ฟุ้งอย่างที่เราคิดนะครับ เพราะว่าขนเขาก็จะติดที่กรรไกร โอเค นี่ก็แค่แบบเป็นแบบลองแบบตัวอย่างนะครับผมให้ดูในการใช้นะครับผม นี่สีสันสวยงามมากๆนะครับจริงๆชอบเป็นคนชอบที่มีความแบบมีสีสันแบบนี้นะครับผมก็จะชอบสีนี้ สีม่วงๆอมสีรุ้งนิดนึงแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเซตนี้สวยงามมากๆทั้งด้ามจับทั้งตัวหมุดทุกอย่างเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมโอเคหลังจากคลิปนี้นะครับหลังจากช่วงนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านเนี่ยเข้าไปชมสินค้า pet shop อื่นๆที่ทาง Heropom มีจำหน่ายด้วยนะครับหลายๆท่านยังไม่รู้ว่าเรามีของ pet shop ที่ส่งแทบทุกวันเราส่งทุกวันจริงๆนะครับส่งตลอดเพื่อให้ถึงมือลูกค้านะครับผมอย่างรวดเร็วที่สุดนะครับเพราะเราจะมีทีมงานแพ็คทีมงานส่งของเราอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าสินค้า pet shop ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม เอาละครับตอนนี้นะครับก็คือจุดที่เป็นโกดังของเรานะครับ ฝั่งหนึ่งของโกดังนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับว่าตอนนี้สินค้าของเราที่พร้อมเนี่ยมีอะไรกันบ้างเนาะและแน่นอนตัวนี้เครื่องเป่าเนี่ย 2,990 บาท อันนี้รวมส่งเรามีอยู่แล้วนะครับ มี 2 สีก็คือมีตัวสีชมพูแบบนี้กับตัวสีน้ำเงินนะครับผมตอนนี้สินค้าเข้ามาแล้วนะครับ หลายท่านถามถึงกันมากเนี่ยกองอยู่ตรงเนี้ยยาวท่วมสูงเท่าตัวผมเลยนะครับ อันนี้มีของแล้วนะครับ ท่านใดอยากได้คุ้มจริงๆสำหรับเครื่องไดร์เป่าขนตัวนี้เพราะมีทั้งไดร์ไล่น้ำแล้วก็เป็นไดร์อุ่นในตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ราคาถูกมากๆ ถูกจริงๆแล้วทนมากๆ เพราะว่าอย่างที่ฟาร์มเราใช้ทุกวัน คือแบบจะบอกว่าเรื่องความทนเนี่ยการันตีโดยฟาร์ม Heropom เพราะว่าน้องหมาของเราเยอะมาก เราเป่าขนทุกวันวันหนึงเป็นร้อยๆตัวเนี่ยเรายังใช้กันแบบยังอยู่ได้ครับ เด็กใช้แบบทนไม้ทนมือมากนะครับผม แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเราแกะให้ดูหน่อยดีกว่า นี่เรามี ตัวกรรไกรตัดเล็บก็มีครับผมตอนนี้นะกรรไกรตัดเล็บก็มีหลายเซตหลายแบบเหมือนกันจะมีแบบว่าเป็นเซตใหญ่เลยก็มีสำหรับกรรไกรตัดเล็บนะครับ พวกนี้ก็มีฮะครับ ท่านใดอยากได้นะครับ ก็สั่งเข้ามาได้เลยสำหรับ Line @Heropom นะครับ สั่งสินค้าของเราได้ พวกของเล่นของเล่นเราก็มีพวกข้าวโพดแบบนี้ตุ๊กตาผ้าอะไรต่างๆ ก็มีนะครับผมพวกของเล่นก็เป็นเซตของเล่นก็มีนะ เดี๋ยวเราดูซิฝั่งนี้ก็ เป็นเซตของเล่นเหมือนกัน เห็นไหมครับเอาอาหารใส่แล้วก็ คือเขาจะเล่นของเขาเอามันเป็นการหลอกล่อให้น้องหมาแบบ มีจุดสนใจไม่ติดคนเกินไปนะครับ พวกของเล่นพวกนี้นะครับ ก็สามารถหย่อนอาหารเข้าไปได้ แล้วเขาไปเขี่ยเขี่ยเล่นอาหารออกมาอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบไปเล่น เพราะเขาจะไปกินอาหารนั่นเองนะครับ พวกนี้ก็มีของเยอะเลยเดี๋ยวดูซิฝั่งนี้มีอะไรบ้าง <coughs> ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับฝั่งนี้ พวกนี้ก็นี่โอ้โหทุกซอกทุกมุมมีหมดเลย นี่มีครับผมกรรไกรตัดเล็บกรรไกรตัดเล็บตัวนี้ถูกมากๆ เท่าไหร่นะพี่รันอันนี้ 95 บาท อันนี้ 95 บาทนะครับผม ไม่แพงคือแบบมีตะไบให้ด้วยเผื่อถ้าใครตะไบบางคนใช้กับแมวนะ ก็ตะไบได้นะครับ แต่หมาไม่ค่อยมีใครตะไบอยู่แล้วก็ตัดได้เลยนะครับ 95 บาทถูกมากเลยนะครับ อันนี้เราส่ง EMS ด้วยนะ หลายคนยังไม่รู้ว่าเรามีสินค้าพวก pet shop ที่ส่ง EMS เราส่งทุกวันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนึงกันบ้างนะครับ ว่ามีของอะไรกันบ้าง ไปดูดีกว่าครับผม โอเคครับ แล้วฝั่งนี้นะครับก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับของห้องโกดังเก็บของของเรานะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรามีอะไรกันบ้างนะครับ ฝั่งนี้นี่ ครีมห้ามเลือดมีกันหรือยังครับผมครีมห้ามเลือดตัวนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ กับเวลาเราตัดเล็บ มีติดบ้านไว้ก็อุ่นใจนะครับ ตัวนี้ 350 บาทจะบอกว่าเล็กจริงแต่ใช้ได้นานมากเพราะเป็นเนื้อครีมนะครับ ตัว 350 บาทเนี่ยเป็นเนื้อครีม นี่นะครับ ป้ายลงไปได้เลยมันไม่เหมือนแบบผงนะครับผมเคยใช้แบบผงแล้วเปลืองมากเพราะว่าเราหนีบแล้วเราแปะเราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการใช้แบบครีมคือมันเป็นเนื้อครีมที่ติดอยู่กับเนื้อแล้วเราป้ายอ่ะมันใช้งานง่ายแล้วก็ประหยัดมากๆเห็นเล็กๆแบบนี้350 บาทใช้ได้เป็นปีๆนะครับจะบอกให้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับต้องมีติดบ้านไว้เลยนะครับสำหรับครีมห้ามเลือดเพราะว่าบางครั้งเราเผลอที่ตัดเล็บแล้วเลือดออกเงี้ยเราจะได้ใช้ตัวนี้ป้ายลงไปทันทีไม่ต้องตกใจไม่ต้องแบบโอ้โหรีบพาไปหาหมออะไรเงี้ยพวกนี้มันป้ายได้ปกตินะครับน้องปอมที่เป็นปอมประกวดเนี่ยเขาจะตัดเล็บกุดเขาก็จะใช้ตัวนี้กันอยู่แล้วนะครับเพื่อป้ายห้ามเลือดนะครับเขาก็จะลดอาการปวดได้ด้วยนะครับ ส่วน ชามอาหารของเราตอนนี้เนี่ย ก็จะเหลือเป็น <coughs> เซตสแตนเลสเซตสแตนเลสค่อนข้างเยอะนะครับเป็นสแตนเลสแต่ว่าเดี๋ยวจะมีสินค้าตัวใหม่มาด้วยตอนนี้กำลังเข้ามาอยู่เป็นแบบเซตน่ารักน่ารักมีฐานรองแบบน่ารักสวยงามเลยเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับแต่ตอนนี้จริงๆถ้าตัวที่คุ้มสุดผมบอกว่าสแตนเลสเลย69 บาทมันใช้แบบ ไม่ผุไม่พังไม่เป็นสนิมตัวนี้ดีมากๆนะครับฟาร์มเราก็ใช้ตัวนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนแล้วก็มีแบบเป็นลวดลายสีๆแบบนี้เซต35 บาทนะครับก็มีเหมือนกันนะครับอย่างนี้คือกรรไกรเนาะเราคุยกันไปแล้วส่วนฝั่งนี้จะเป็นถาดฉี่นะครับเราก็มีเหมือนกันถาดฉี่โอ้กองเบลอเลยมีทั้งสีชมพูสีดำนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นที่นอนเป็นบ้านน้องหมาเหลือแค่4ชิ้นและสวยมากๆตัวนี้ขายดีเหมือนกันนะครับเด็กๆลูกค้าชอบไปตั้งแล้วมันสวยงาม เราถัดมาตรงนี้บ้างนะครับตรงนี้วีสลิเกอร์นะครับผมก็มีติดบ้านไว้ได้185 บาทสำหรับไซส์นี้นะครับแล้วก็ไซส์ใหญ่เนี่ย285 บาทนะครับอันนี้185อันนี้285ถูกมากๆนะครับผม ใช้งานได้ดีเลยส่วนตัวนี้ สินค้ายังมีนะเป็นปลาดุกดิกดิ้นได้นะครับผมก็มีหลายแบบกันเลยนะครับมีนีโม่ คือมีหลายแบบนะครับผมนี่สินค้าดุกดิกดิ้นได้นะครับผมแบบนี้เลยสำหรับน้องหมาน้องแมวได้หมดนะครับชาร์จแบตได้นะครับเป็นแบบผ้าถอดซักได้นะครับเพราะฉะนั้นซื้อไปแล้วเนี่ยไม่ได้เปลืองถ่านนะครับเราใช้ระบบชาร์จแบต185 บาทโคตรจะถูกบอกเลยว่าถูกมากๆคือแบบว่า จะถูกขนาดโอ้โหดูงานสิดูแบบว่า material ดูมีที่ชาร์จมีอะไรถามว่า185 บาทจะได้อะไรไหมเนี่ยแค่สายชาร์จก็แบบกี่บาทไปแล้วเนื้อผ้าอีกนะครับทุกอย่างดีมากๆตัวนี้นะครับเป็นปลาดุกดิกดิ้นได้พอน้องหมาน้องแมวไปแตะแล้วเนี่ยเขาจะดิ้นดิ้นดิ้นนะครับ ตัวนี้เราก็มีเหมือนกันนี่ มีพร้อมส่งเลยนะครับสำหรับห้องโกดังของเรา มากันที่ตุ๊กตาปอมสีขาวน่ารักมากเลย ตุ๊กตาปอมขาวเราก็ยังมีอยู่นะครับนี่ นี่ค่ะมาติดโบแถมโบนิดนึงตุ๊กตาปอมขาวนะครับ485คือเนื้องานดีมากๆเนื้องานดีจริงๆนะครับผมมีโคตรจะดีเลยอ่ะนี่สุดยอด สุดยอดจริงๆนะครับผม ทีนี้ฝั่งนี้มีอะไรบ้างขวดน้ำเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับขวดน้ำ175 บาท ขวดน้ำ175 บาทก็มี3สีนะครับสีชมพูสีนี้แล้วก็สีเทานะครับอันนี้เป็นขวดน้ำนะครับเซตขวดน้ำนะครับนี่ ขวดน้ำของเราก็มีนะจ๊ะ ขายดี best seller เลย จะต้องยกให้ตัวนี้ สเปรย์พอยตันลูกค้าซื้อแล้วใช้แล้วใช้อีก 320 บาท 100 ml คือฉีดแล้วหวีขนคือโคตรจะดี ผมบอกเลยว่าใช้คำว่าโคตรจะดี เพราะขายดีจริงๆ เราแพ็คทุกวันเราส่งทุกวันตัวนี้สำหรับสเปรย์นะครับ ลูกค้าสั่งทุกวันสั่งแล้วแบบ คือใช้แล้วไม่ได้แพ้อะไรเลยนะครับ เป็นแบบสูตรสำหรับที่ออกแบบมาสำหรับปอมอยู่แล้ว และแน่นอนมีขายที่ Heropom เท่านั้นนะครับ ใช้ดีมากๆ ลูกค้าสั่งแล้วสั่งอีก ตัวนี้ผมบอกไว้เลย 320 บาท 100 ml คือมันถูกมากๆนะครับตัวต่อไป เห็นไหมครับ ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้ว ผมจะบอกว่าตัวนี้มีใยตะข่าย คือมันจะมีใยตะข่ายอีกชั้นหนึ่งมันจะไม่ได้เป็นยุ่ยๆเป็นสำลีเคลือบเหมือน แผ่นซับฉี่ทั่วไป ตัวแผ่นซับฉี่ตัวนี้100 แผ่น 250 บาท คุณคิดว่า 250 บาทใช้ได้ 3 เดือนกว่านะครับ เพราะว่าเปลี่ยนวันละแผ่น ใช้ได้ 3 เดือนกว่า ลูกค้าสั่งดีเหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่เราเลือกว่าเอาใยอะครับมันจะมีใยตรงแผ่นนะครับ เป็นตะข่าย เพราะฉะนั้นมันจะมีความหนากว่าแผ่นซับฉี่ทั่วไป 250 บาทเท่านั้นเองนะครับ 100 แผ่นใช้ได้เป็น 3 เดือน ส่วนตรงนี้ผ้าสวยๆของเราเยอะเหมือนกัน มาเป็นครุฑมาเป็นโกดัง ลายผ้าของเรามีให้เลือกในลิงก์นะครับ คือผ้าเนี่ยจะแกะให้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้อะ เดี๋ยวเด็กจะมาบ่นว่าแกะอีกแล้ว นี่นะครับ คือผ้ามันชิ้นใหญ่มากๆ คือสูง คือผมสูง 185 86 นะครับ แล้วดูผ้า ไม่ใช่ผืนเล็กนะครับ ผ้าผืนใหญ่มากนะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับ สวยงามมากๆ 550 บาท คือมันได้ความใหญ่แบบ ลงไปนอนได้เลยอ่ะ คือคนนอนได้อ่ะครับ อย่างเงี้ย คนยังอยู่ได้เลยนะครับ ซึ่งผ้าตัวนี้ต้องบอกว่าเวลาน้องหมาน้องแมวเนี่ย ฉี่ลงไปแล้วเนี่ย มันไม่ทะลุลงไปข้างล่าง เพราะเนื้อด้านล่างเนี่ยเขาจะมีความเป็นยางยางบางๆนิดๆนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะฉี่เลอะลงไปข้างล่างนะครับผมตัวนี้เห็นไหมครับ เนื้อผ้าดีมากๆ มันไม่ได้เป็นแบบ ผ้าเนื้อสำลีอะไรแบบนั้นนะครับ เป็นผ้าที่หนาๆเลย แล้วมีการเย็บฉลุทั่วแผ่นเลย การเย็บแบบนี้นะครับทำให้เนื้อผ้าไม่ขาดยุ่ยง่าย เวลาเราไปซักปั่นเครื่องนี้สบายเลย ผมจะบอกว่าผมใช้งานหนักมากที่นี่เราก็ใช้ผ้าแบบนี้ทั้งหมดคำว่าใช้งานหนักคือซักแล้วแบบใช้อบร้อนเลย ผ้าพวกนี้ทนไม่หดนะครับ ไม่หดตัวเลยนะครับ ขนาดของเราไม่ได้ปั่นแบบธรรมดาเหมือนเครื่องปั่นทั่วไปของเราเป็นเครื่องปั่นแบบ ปั่นแล้วร้อนเลยนะครับ ร้อนแบบแล้วออกมาแล้วแห้งพับเก็บได้เลย ผ้าก็ยังคงทนอยู่ตลอดนะครับผมเนื้อผ้าดีมากๆ พวกนี้เราเลือกเกรดมาแล้วนะครับ คือสวยจริงๆแล้วไซส์ใหญ่มากๆ มันจะไม่ได้ไซส์เหมือนที่ขายปกติทั่วไปนะครับ สต็อกเราแน่นมากสำหรับผ้าเพราะว่าสั่งแล้วสั่งอีกลูกค้าใช้ตลอดมันใช้ดีมาก บางคนตอนมาซื้อน้องหมาที่ฟาร์มนะครับแล้วก็ซื้อไปแผ่นเดียวสุดท้ายซื้อไปผืนเดียว สุดท้ายใช้แล้วติดใจสั่งอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีสต็อกส่ง EMS ทุกวันนะครับโอเคสำหรับสินค้า pet shop นะครับก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีส่วนวันนี้ก็จะมีสินค้าประมาณนี้ก่อนแล้วก็ฝากหวีฝากกรรไกรไว้ด้วยนะครับส่วนหวีเดี๋ยวใกล้เข้ามาแล้วนะครับเครื่องเป่ามีแล้วผ้าของเล่นทุกอย่างมีหมดเลยสเปรย์ขายดีมากอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครอยากสั่งสินค้านะครับ Line @Heropom นะครับทักแชทเข้ามาได้เลยที่ Line @Heropom นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราจะส่งลิงก์หรือว่าลูกค้า ทราบว่ามีสินค้าตัวไหนก็สามารถแคปภาพส่งมาให้ได้ หรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆ เราจะมีในลิงก์ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็คลิปยาวนิดนึงแล้วก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคครับ ตัวนี้นะครับน้องแนนส่วนของเรานะครับ ก็กำลังแพ็คของอยู่นะครับ เราแพ็คส่งทุกวันเพราะว่ามีแม้กระทั่งส่งสั่งทาง Shopee ก็ได้นะครับ Shopee ก็ร่วมกับ Heropom เหมือนกันนะครับ เราก็ไปจอยกับเขาแล้วก็มีสั่งผ่าน Shopee ก็ได้ ถ้าใครอยากดูสินค้าแต่ว่าถ้าส่งทักแชทมาขอลิงก์อัปเดตก็จะได้อัปเดตมากกว่าเพราะบางสินค้าเราไม่ได้เอาไปลง Shopee นะครับ เราก็จะแพ็คทุกวันนี้เห็นไหมครับอันนี้แพ็กเกจของกรรไกรกรรไกรได้ขายแล้วนะ จะบอกเลย แล้วก็ตัวขายดีที่สุดคือตัวสเปรย์สเปรย์ขายดีมาก แล้วก็จะแพ็คส่งนี้ทุกวันนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ของได้ของเร็วมากนะครับ เพราะบางครั้งเราอาจจะไม่ได้โพสต์ทางให้ติดตาม เลข EMS อะไรมากมายนะครับ แต่ว่าถ้าแท็กมาสอบถามได้เพราะว่าเรามีข้อมูลของลูกค้าที่เราจัดส่งทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวหายเลยนะครับผม ได้ของทุกคนแน่นอนนะครับ สั่งที่นี่นะครับ ซื้อง่ายๆ ส่งทุกวันนะครับ เพราะเรามีทีมงานส่งอยู่แล้วนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสินค้า pet shop ต่างๆของ Hero Pom นะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีแบบว่าเป็นสินค้าที่หลากหลายมากเหมือน pet shop ใหญ่ๆ แต่ว่าเราเลือกแล้วว่าใช้กับน้องปอมนะครับผมแล้วโอเคจากประสบการณ์ของเราก็ฝากไว้ด้วยครับ